ชาวราศีตุลเกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ดวงการงาน การงานดี แต่มีงานเยอะ หรือมีเรื่องให้คิดเยอะ จะแบบไหนคุณก็ยังเก่งเก๋าพอรับมือได้ เน้นคุณภาพงานไว้ให้ดี ถ้าเบื่อก็ลองหาสิ่งใหม่ๆ จะมีโอกาสเข้ามา บางคนเริ่มกิจการกิจกรรมใหม่ เปลี่ยนงานก็ได้ พักร้อนท่องเที่ยวจะเปิดโลก คนหางานควรให้มีงานใหม่ก่อน เพราะถ้าว่างงานอาจว่างไประยะหนึ่งเลย ดวงการเงินเป็นช่วงหมุนเวียนเงินสะพัดบางครั้งต้องวิ่งเต้น แต่จะหมุนทัน มีเงินให้พอใช้ ถ้าทำงานเกี่ยวกับการเงินจะมีเงินสะพัดดีมาก แต่ถ้ามีติดขัดสามารถขอความช่วยเหลือได้ มีดาวเมตตาหนุนอยู่ ควรอ่อนน้อมเข้าไว้ ยืนหยัดรักษาประสิทธิภาพไว้ จะส่งเสริมให้มีโอกาสเข้ามาหลังจากนี้ อีกมุมหนึ่งเมื่อน้ำขุ่นนี่คือเวลาจับปลา ดวงความรัก คนโสด บางคนจะได้พบรัก บางคนกำลังค้นหาความหมายของความรัก จึงยังไม่ลงเอยกับใคร ถ้ามีคนมาจีบให้ดูว่ารักนี้จริงจังไหม มีความรักสนุกสนานในรัก อาจมีรักมาให้เลือก จึงยังรีรออยู่ คนมีคู่จะเพลิดเพลินในรักด้วยการหากิจกรรม บรรยากาศสดใหม่ ระวังคำพูด ลดการต่อปากต่อคำ บางครั้งการแพ้เรื่องเล็กคือการชนะเรื่องใหญ่ ดวงสุขภาพ ต้องการพักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียด อาจมาจากการติดโซเชียล โหมงานควรหลีกเลี่ยงสิ่งเสพติด การทำสมาธิช่วยได้ ข้อควรระวัง ความไม่แน่นอนสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ จึงจำเป็นต้องมีสติให้มาก ไม่ควรกระทำสิ่งใดสุ่มเสี่ยงผิดกฎหมายหรือสิ่งไม่ถูกต้อง เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากเหตุร้ายทั้งปวง ควรไปไหว้สักการะขอพรจากหลวงปู่ไต้ฮงกงที่มูลนิธิปอเต็กตึงกรุงเทพ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ